สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาฟังสามช่าของตัวโกงนะครับผมนะไปไปนิวเบลเลอร์เลย จัดหน่อยจัดหน่อย เดินทางปลอดภัยครับผม
นะ
งั้นขอเข้าไปหาเด็กก่อนแล้วกัน
มาเลยครับ